สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปบ้านท่านประธานมังกรมิเกลนะคะ พ่อนิ่มจะมาสมัครทำอะไรคะนี่
สมัครงาน
สมัครงานกับประธานมังกรมิเกลบ่
เออ
โอ้ไม่รู้เพิ่นจะรับอยู่บ่
ตำแหน่ง
<laughs> ตำแหน่งคนสวน
หาตำแหน่งที่ว่างเนาะ แต่ผู้ขับรถให้นะไม่เอาเด้อ
หาเจอไหมนี่ มาแต่เมื่อคืนนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ามาเมื่อคืนเหรอ
ค่ะ
อ๋อ นั่งเฝ้าแมว
อืม
ถ้าเอาหมามาเลี้ยงกันให้เฝ้าบ้าน
อ๋อ
นั่งเฝ้า
เฮ้ยน่ารักจังเลย
ค่ะสองตัวไหน
เมียว
โอ๊ต โดด
โอ
ตัวเล็ก้นะ
โอ้ สีสวยๆทั้งนั้นเลยนี่
แมวจรทั้งนั้น
นี่นะคะมาแล้วมาแล้วโอ้โห เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยค่ะทุกคน นี่ มาแต่เช้าเลย สวัสดีค่ะ โอ้โห อยู่ไหนกันเนี่ย โอ้โห ท่านประธาน รถจอดยังไม่เต็มเลยนะคะ แบบกว้างมากเลย ค่ะเพื่อนร่วมงานพี่น้อยมาแล้วเพื่อนบอกว่ามาปูกระเบื้องนะคะป๊าด มีความสามารถปูกระเบื้องด้วยนะนี่ พ่อนิ่มยังอายเลยนะนี่ <laughs> เป็นไหมพี่ <laughs> ลองผิดลองถูกบ่เอาขับมอไซค์หน่อยโอ้พี่น้องน้อยมีมอเตอร์ไซค์แบบนี้ด้วย มิเกล
เกลเปลี่ยนแปลง
ป๊าด
โอ
โอ้้ยได้เจอตัวจริงแล้ว
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะว้ายเปลี่ยนแปลงเยอะเลยนะเนี่ย
บ อ่ะอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
โอ้ย เห็นใครก็ยิ้ม
อ่ะ
มาเดี๋ยวแม่อุ้ม
เอาอุ้มหน่อยเลย
คิดถึงคิดถึงเลย
จำได้ไหมเนี่ย
มาลูกมา นี่ค่ะเอ้ยยิ้ม
อีอี
อุ้ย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  เห็นแต่ในคลิปนะคะคนสว
เออ
ย คนสวย
มองกล้อง
อุ้ยอุ้ย โอ้ย
กำลังง่วง
โอ้ย
<laughs>
โอ้ยโอ้ยมาลูกมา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 โอ้
อ่าเหรอโอ้ ให้ไม่เอาขึ้นมาเออ
ย คนสวยคนสวย
เฮ้
ปาด
จะเอ๋จะจะเอ๋จะ
คุยเก่งแล้วนะคะ
มาถึงกี่โมงครับผม
ตี 5
โอ้ตีห้า
เมื่อคอสตี 4กว่าๆเนาะมาถึงนี่ตี 5พอดี
ครับ
นอนมากับรถแล้วก็เลยไม่อยากนอน
อ๋อยังไม่นอนเลย อืม
นอนกับรถมาแล้ว
นอนกับรถมาแล้ว นี่
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ไปดูสิลูกมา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 โอ้เมื่อวานนี้เห็นตบมือเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยโอ้ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยบ่ลูกบ่ว้าย
อืม เราสนใจ
จะเป็นสาวแล้วลูก
ยิ้มหน่อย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 ยิ้มห้น่อย
ยิ้มใส่กล้องแล วโอ้ย
สวัสดีค่ะ
เอาเร็วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อเป้า สวัสดีค่ะเลยลูกอุ้ย
สวัสดีค่ะ
ปาดแข็งแรงนะนี่โอ้เยียวเยียวเลยแข็งแข็งเลยนะนี่
อ้าวคอแข็งแล้ว คอแข็งแล้ว
ตึมตึมตึมอะตึมตึมตึม
ยังสนใจกล้อง
ก็
เนาะ
สนใจนะนี่
เนาะ
ชินแล้วค่ะ
ใครนอใครนอ
ปาดเปลี่ยนแปลง
เดินมา เดินมาอ้าวได้ยินเสียง
อุ้ย อุ้ย อุ้ยนึกว่ามังกรไม่เกลียวไปเที่ยวซะแล้ว ว้าย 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 อุ้ย ค่ะอยากคุยด้วย โอ้ยมีคุยด้วยค่ะ โอ้ยน้องมีคุยด้วย ปุ้ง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 โอ้ยไม่เหงาเลยนะนี่พี่ลูกน้อยไม่เหงาเลยนะนี่ว้ายมีหลาน เอาคุยแล้วลูกคุยแล้ว โอ้อยากคุยนะนี่
ก็ทักไปหมดเลย
อ
อ๋
เขาก็จะชือบ
ม
อ
ไปโรงพยาบาลไปนู่นไปนี่
น้องชอบคุยเนาะ
ไปร้านค้าเขาจะทัก
ได้
อุ้ย
ได้พี่เลี้ยงคนใหม่มาเพิ่มแล้วเนี่ย
<laughs>
อยู่นี่เยอะแย่งกันเลี้ยงละ
<coughs>
เยอะเลย
ใครๆก็อยากจะมาเลี้ยงน้อง
เอาละพ่อจะได้ไปเที่ยวแล้วทีนี้
ไปเลยครับไปเลยค่ะ
พ่อกับแม่จะได้ไปเที่ยวแล้ว
เอาเร็วคุยกันหน่อยคิดถึงคิดถึงไม่ได้เจอกันนานเลยอ่ะอะไรลูกเลยเอาคุยแล้ว สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อเปา มิเกลมารายงานตัวค่ะ ว้าวอุ้ย อะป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 ะ อุ้ย อะเจเอ๋ อุ้ย อะชิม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 อะเตมูเลยอะเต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  อ่ะนั่งตรงนี้บ่ลูกบ่อ่ะชั่วฟ้าไม่นั่งได้เลยไม่นั่งได้เลยอ่ะนั่ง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 อ่ะชุบชุบชุบ หอมฝาก FC ก่อนหอมฝาก FC ก่อน ว้ายหอมจังเลยอ่ะ ค่ะอุ้ยถอนหายใจ ไปไหนคะมันจะไปไหนคะ ชอบทำแบบนี้บ่ลูกเอานับนิ้วมือนับนิ้วมือนับนิ้วมืออ่ะนับนิ้วมือนับนิ้วมืออันนี้นิ้วมือนี่นับเลยค่ะ
อืม
ว้าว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 
อืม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 
ว้าวว้าวลูกก่อน จึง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  ไว้เอาไว้เอาไว้
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอาไว้
เริ่มเบื่อแล้วนั่น
มาอยู่กับย่าแห้ง เร็ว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 เล่นยังไงนี่นั่งอะไรบ้าง
ความรู้สึก
คว่ำแล้วเหรอคะ
ถ้านั่งเมื่อยก็มานอน
อ๋อหัดนั่งด้วย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวตึงตึงก่อน เพราะว่านั่งนี่ก็เอวน้องยังไม่เท่าไหร่ ตึงตะตึงตะตึงตะ ตึงตะตึงตะตึงตะ
นั่งไปนั่งพักแล้วก็มานอนคว่ำหุบคว่ำหุบเล่น
คว่ำกระดึบกระดึบบ่คะนี่
นั่ง
เอาน้อง
เริ่ม
ลองคว่ำดูไหม
เริ่มคว่ำเริ่มกระดึบแล้ว
โอ้กระดึบแล้วเดี๋ยวก็คานแล้วนี่เนาะ
โยนโกะแล้ว
ว้าย อย่าแห้งเร็วอย่าแห้งเร็วอย่าแห้งเร็วค่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ย่าทำ เอาความให้ดูหน่อยสิคะ ความให้ดูหน่อยสิคะอู้ อย่าหลับอีกแล้วบ่เลย
ชักจะนอนแล้ว
อย่านอนอีกแล้วเนี่ย
ชักจะนอน
อ่ะเร็วอ่ะเร็วความเร็วความเร็วลูก โอ้โหอะไรนั่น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  อุ้ย
ความ นั่งเล่นนอนเล่นพักนึงมัน ถึงท่าเมื่อยแล้วก็เอามาขึ้นนั่ง
ว่าไงคะลูก โอเคไหม กระดึบกระดึบมาแล้วโอเคไหมคะ มีของเล่นด้วย
คอยมาแล้ว
จ้า
โอ้มาแล้วสวัสดีค่ะ พี่เลี้ยงมาอีกคนแล้วว้าว ว้าวว้าวว้าว อุ้ยหนูมีกระจกด้วยนั่นน่ะ
เข้าไปเอาผ้า
หนูมีกระจกส่องด้วยนั่นน่ะโอ้ยเก่งจังเลย ความเป็นแล้วนี่ ตาเอ๋เร็วลูกเอาเร็วอ่ะดึบมาเร็วกระดึบกระดึบกระดึบอ่ะกระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบ วายมาแล้วมาแล้วพี่เลี้ยงมาแล้วอะดึบมาแล้วลูกอะดึบมาโอ้โห ยกได้โอ้โหคานมาแล้วคานมาแล้ว
เริ่มยกตัวแล้ว
ว้ายเก่งจังเลยอ่ะ มิเกลแข็งแรงมากเลยลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอ่ะหนึ่งสองสาม
ไม่ค่อยเอาเรื่อง ตื่นตั้งแต่ 6 โมงเลย
อุ้ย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  อยากให้ช่วยนะนี่ทำหน้าแบบนี้นี่
รักจะง่วงนะ
โอ้แข็งแรงมากเลยนี่วาย
แต่ว่าเล่นได้พัก
อึบโอ้โห มีนอนด้วยบ่ลูกบ่วาย
リーポと一緒に踊ろう。イエーイ
โหฟังลูกฟัง ฟังค่ะอะดึบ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  แก้ว แก้วจ๋า อะดึบอะดึบอะดึบ โอ้แข็งแรงค่ะทุกคนอ้าวดูน้อง อึบโอ้โหเร็วมากเลยเนี่ย น้องเร็วมากเลยพัฒนาการดีมากอุ้ย ไหนเสียงอยู่ไหนลูกเสียงอยู่ไหน